ไม่ได้ซ้อมเลยปิงเยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเลย อ๋อ โอ้โหชื่อ ชื่อ stream โคตรเด่นนะ โอเค Go A go A เดี๋ยวตาแรกเราบุก A ก่อนนะฮะ
A 大吗？打 A 大吗？我给你报噻。
โอเค ผมว่าบุก A ลองเลยดีกว่า วัดใจไปเลยฮะ โอ้ยโอ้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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถอยก่อนถอยก่อนฮะ เฮ้ยโอ้โห เล่นลูกโม่ไม่เป็นเลยอะ ยังได้อยู่
还有一个在 A 大可以去 B 下包，也可以直接捞 A 下。
整死他！
我的个真是他！
พูดอะไรกันวะ เออ
耶！
好枪，好枪！
อ๋อ ไม่ธรรมดาฮะ
呃，哥哥，哥哥，对不起。
ช็อตน่าจะขึ้นนะผมว่า
ใจตัวเองท่านผู้เจริญ
A 小，
โอเค
他们家有一个，
退单。
老 A 小的，他们家的。
น่าจะหลบแล้วนะ ผมคิดว่าน่าจะลงไป เอ่อหนึ่งสองไปเถอะ
哎呦我操！
我操！
รอด
我我的 A K，我的 A K。
โอเค bomb drop
B 角部有一个。
เรียบร้อยเจริญ drop A short ด้วย ซี ที มีหนึ่งนะฮะ
哎我 A 小俩，A 小俩，先捡个包我没捡上。
เรียบร้อย
B 门一个。
ใจตัวเองท่านผู้เจริญ
เรียบร้อย
A 小有个三的，我点了两下没。
ช็อตช็อต
Surprise, motherfucker.
โอ้โห มันโผล่จากไหนอ่ะ
你加一个。
โอ้โห
A 小一个冲锋枪。
我操！沙地摸过来了，沙地摸过来了。
โอเค เนียนไปนะ กินเวลาไป โอ้โห เฮ้ย โอ้โห จากไหนอ่ะ
A 小是把邻居啊！我操！
没事儿，我们胆前血。我这这一时上年纪了，这。
เรียบร้อย หัวร้อนโจชื่อ stream แม่งโคตรเด็ดเลย เฮ้ย โกเอ โกเอ เอร่อง เอร่อง เอร่อง
三千七连狙，呃啊呃。
อ๋อจ่อยอ่ะยี่น้องมายอมมันจ่อยอ่ะคุยภาษาอะไรกันก็ไม่รู้นะ
我要要压吗？
เดี๋ยวตานี้จะเก็บหัวให้ได้สองหัวเลยอะ
A 小
short เหรอ เฮ้ย A long ไม่เข้าเหรอ
A 小上三个 A 小。
โอ้โห อันนี้จะเก็บหัวให้ได้สองหัวเลยอะ
A 大也到。
เกินไป ผมว่ามันหลอกว่ะ มันมา short เชื่อดิ อาคา ฮึม
好枪。
ฮึม ของจริง บอกแล้วอย่าให้ผมได้จับออฟ อย่าให้ผมได้จับออฟ ไปเว้ย อีกหกตา เสมอ ได้อยู่ บี วะ บี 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 บี
B 点 B 点 B 点进楼。
ไอแฟด โอ้โห หัวแตก โหเพื่อน อย่าเลยเพื่อน หัวเปิดนะ โอ้ แพ้แล้วว่ะตาเนี้ย เออ ได้อยู่ ผมไม่ทันอ่ะ เฮ้ยอย่างน้อยก็ได้อยู่ อะไรอะจอมแฟด <laughs> ฉายาแม่งโคตรเห่ย เฮ้ย